ตกดิ เนี่ยขนาดไอช้อนแปดขีด ครับกินแล้วครับ
อืม เปี้ย ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเราอีกหนึ่งคลิปนะครับ Mohok fishing Channel วันนี้เป็นไงครับบรรยากาศเราอยู่กันที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับและอยู่ใกล้ผมก็คือ อาจารย์อาร์ตนะครับเป็น อาจารย์อยู่โรงเรียนบ้านต้นมะพร้าว
ครับผม
นะครับอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับก็ สำหรับทริปเนี้ย อาจารย์อาร์ตได้พาเราเข้ามานะครับก็เป็นการใช้ชีวิตในช่วงสั้นๆการตกปลาสองวันหนึ่งคืนนะครับสำหรับทริปสั้นๆที่ใครสนใจที่มาตกปลาเขื่อนศรีนครินทร์เนี้ย วันนี้เราพยายามที่นำเสนอคลิปพวก แนวเรียลลิตี้เลยว่าการตกปลาเนี่ยสองวันหนึ่งคืนเนี่ยกับหมายเขื่อนเนี่ยมันได้อะไรบ้างอาจารย์ก็คือวันนี้เรามีหน้าดิน
ครับผม
เหยื่อปลอมนะครับวันนี้เราเอาเอาเรืออลูมาตีปลาช่อนปลาชะโดปลาสุกแถวนี้ด้วยนะครับก็แล้วก็มีหน้าดินแล้วก็มีการว่า
เบ็ดปัก
อาจจะมีเบ็ดปัก
อ่าเบ็ดปัก
ตรงตะคัดเป็นวิถีชาวบ้านของคนแถวนี้นะครับเพื่อเราจะถ่ายทอดให้กับนักตกปลาที่รับชมคลิปนี้ไปอ่ะก็สามารถที่ว่าเลือกเอาแนวทางว่าจะมาเที่ยวเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ย
ใช่ครับ
เราจะมาหาปลาในรูปแบบไหนนะครับก็เป็นสีสันนะครับอาจารย์หมายแบบเนี้ยมันจะมีพวกอะไรปลาช่อน
มาตรงนี้มีปลาช่อนนะครับปลาชะโด
อืม อืม
นะครับแต่ส่วนในบริเวณที่เราจะตีหน้าดินเนี่ยเขาเรียกคือปากอ่าวยี่สกนะครับปากอ่าวยี่สกเนี่ยช่วงนี้กินดีเลยคือช่วงเดือนสักพฤษภา
อ่าอ่า อืม
นะครับพฤษภาเมษาคือช่วงหญ้าเน่าแล้วนะครับช่วงนั้นก็คือเป็นคำบอกเล่าที่ชาวบ้านแต่ส่วนตัวผมเองมาตกส่วนมากก็เป็นปลาหมอปลาหมอบัตเตอร์ครับผมที่ส่วนมากที่จะได้
อืม อืม ก็เป็น signature ของเขื่อนศรีเลยแหละ
ครับผม อ่าครับ
ครับ ก็เดี๋ยวนะครับก็อาจารย์ก็อยู่ตกกับเราด้วยสองวันหนึ่งคืนนะครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าเราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ เดี๋ยวไปชมคลิปบรรยากาศในทริปนี้กันครับ
ครับผมขออนุญาตเมียมาแล้วครับ
เรียบร้อยนะเรียบร้อย
เรียบร้อยครับสบาย
ก็เสื้อนี่เห็นเห็นเปื้อนๆนี่ไม่ใช่อะไรครับเอาเทรลเลอร์เรือลงครับติดครับโอ้โหลงทุนครับพาเข้าหมายดุลรถให้อีกครับเรียบร้อยครับโอเคครับไปชมคลิปกันครับ
<laughs> ครับผม
บอมเลยครับบอมไป ครับ อะไร
ทำเสียนจัดเอามอไซค์ไปทางโน้นเลย ทางโน้น
พอยี่สองหนึ่งไหมเนี่ย
แนะนำ
หมด
โอ้โหจะหมดรอดเลยเนาะ
หมด
บีมหยิบผายให้หน่อย
นี่ครับ ทีมเหยื่อปลอมกำลังออกไปล่าครับ
นู้นอะสายมืออะ
แล้วก็เรามีทีมเฝ้าหน้าดินก็มีนะครับ คาดว่าจะได้ปลากลับมาไหมครับนภิษ
ได้แน่นอนครับ
โอ้โหความมั่นใจเต็มร้อยครับนภิษมั่นใจเต็มร้อยครับว่าต้องได้ปลากลับมาแน่นอนครับผม
ปลาอะไรแค่ แต่ไม่บอกนะว่าปลาอะไร
ไอ้ทิง <laughs> ไอ้ทิง ไปครับ
ตัวใหญ่แล้วอะคอกอะคอกใหญ่ เออ
วันนั้นไปผมก็ไม่เจอตะคอกเดียว
ได้วันนั้นเป้มาได้มะ กัดไว้เบียร์
ในสวายตีหน้าดิน
อุ้ยกัดกัดกัด ตีหน้าดินใช่ไหม
อ่าตีหน้าดิน ไม่ได้ตกอ่ะนี่พวกโยนขึ้นไปผมนึกว่าพี่บาสลงไปแล้วไง
อ๋อพี่พี่
ว่าจะเช็คหน่อยว่าตามันดีเปล่า
ขึ้นมาเพิ่งขึ้นมาเหมือนกัน
แต่ว่าผม เออลมแรงมั้ย
เออ ริ้วๆไม่แรงไม่แรงธรรมดา แต่แกขึ้นมา
เรื่องพี่บาส
ครับเป้
โอเคพี่
โอเคโอเคครับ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 
อ่าพี่โอเคบ๊ายบายครับ
ครับครับ โอเคกัดเดี๋ยว
เห็นแค่แบบไอ้นี้ต้นไม้มันบังๆ
อืม
ร้อยครับ
ต้นเหรอ
ตัวแว้นครับเคลื่อนสี่ครับกัดซีซ่าเข้าไปครับ นี่เลย มีตัวโดนแน่นอน กบซีซ่า ค่ายนาออสบางกอกฮุกเกอร์ครับรับตกปลาสุดยอดครับ นี่เลยครับชโดแว้นเคลื่อนสี จัด ไป
ไม่โดนนะท่านผู้ชม กูตามตามมาจิต อุ้ย
โดนดิครับซีซ่าครับ ซีซ่า
ไปดีปะ
ติดยา ซีซ่าครับ นี่ครับ บางกอกฮุกเกอร์
เดี๋ยวแวน
กับชโดแวนเขื่อนสี่ครับ
เดี๋ยวถ่ายมันหน่อย
นี่เลยครับ ซีซ่า ตัวใหญ่ครับกับชโดเขื่อนสี่ทะลุกระโลกเลยครับ สุดยอดจริง ชมภาพนิ่งครับ ไป
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ น่าจะหกโมงหกโมงเย็นนะครับฟ้าเริ่มมืดก็เราออกมาจาก ท่าที่เราลงก็ สองชั่วโมงครับ จากที่เราเดินทางมาถึงก็ปลายัง กัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ได้ ชะโดแว้นกบซีซ่าของน้าออสตัวหนึ่งนะครับ ก็มีกัดมีกัดช่วงท้ายแพ อีกสองสามทีนะครับ ก็ปลาเนี่ย น่าจะ จริงๆแล้วหมายเนี่ยมันสมควรที่ต้องมีนะครับเพราะหญ้าน้ำเนี่ยดูท่าน้ำมันจะเพิ่งขึ้นท่วมหญ้านะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยว สู้กันอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวเช้ามืดลุยต่อครับแล้วเดี๋ยวเอาผลงานมาฝากท่านผู้ชมครับ ครับเดี๋ยวลุยต่ออีกสักพักครับ
ไม่ผีปิดฝ้าต้นก็ได้แค่นี้
ไม่เอาดิไม่ไม่เปลี่ยนแพทย์ดิ <laughs> ไม่เปลี่ยนแพทย์ดีนะ
เดี๋ยวหม้อเล็กนี้ก่อน บอกแล้วเมื่อกี้เทไปทั้ง
ลุกกระดิก ใช้ได้แล้ว
โหให้ตากล้องชิมนะ
โถร้อนมาแล้วครับของ
ไม่ร้อนโธ่
อุ่นๆมันกำลัง
แจม
แต่มา
แจมแจม
เอออยู่ในเต็นท์มันสว่าง
ครับตอนนี้ก็ กับข้าวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเก่าก็ กลับมาจากตีปอมก็มาทำกับข้าวหุงข้าวนะครับตอนนี้ก็มีไข่ทอดหมูหวานแล้วก็ต้มยำปลากระป๋องแล้วก็มี น้ำพริกกากหมูเอามาจากบ้านนะครับ การใช้ชีวิตในการตกปลาครับสองวันหนึ่งคืนวันนี้ก็เป็นคืนแรกนะครับก็เดี๋ยวกินข้าวกันครับท่านผู้ชมก็กับข้าวก็มีอย่างที่เห็นนี่แหละเดี๋ยวกินข้าวกันเสร็จแล้วก็จะเฝ้าหน้าดินแล้วก็มีเบ็ดปักนะครับที่เราปักกันไว้ก็เดี๋ยวตามชมคลิปครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนครับ
อะไร น้ำพริกปลาดุกฟูพัดชา
คืออะไรกันแน่จะน้ำพริกปลาดุกฟูพระเจ้าวะ
น่าจะเป็นแบบน้ำพริกนรกอะ
คงๆเลย
นี่ครับวันนี้ครับเราก็ จะมาลองเบ็ดปักกันครับยามกลางคืนเราก็ใช้เป็นหมึกแห้งครับเดี๋ยวมาหั่นกัน
เดี๋ยวยิบเบ็ดปักเลย
แล้วก็เกี่ยวเบ็ดปัก
เบมเบมพี่ขับเบ็ดปักมาดิ
เดี๋ยวมาลอง จะได้ปลาหรือไม่ได้ครับต้องติดตามชมครับ
เฮ้ยเล็ก เออนั่น
นี่เลย หมึกแห้ง วิธีชาวบ้าน บ้านใครไม่รู้ครับ
บ้านใครบ้านมัน
บ้านใครบ้านมัน
เออบ้านใครบ้านมัน
บ้าน
ที่แถวบ้านบ้านใครบ้านมัน
นี่นี่ลอง เริ่มเท่านี้นะ เริ่มตั้งแต่ต่อได้จับง่ายๆ พอแล้ว นี่ครับ ก็ลองใช้หมึกแห้งก่อนครับ คันแรกครับ มีทากอยู่ด้วยวันนี้ สองตัว เดี๋ยวจะมาทุบครับแล้วก็ ลองเกี่ยว
เปิดแดกท้าสองตัวเลย
คันแรกครับ ให้น้าบัวข้าวครับ ลองปักก่อนเลย
ปลาอย่างเหรอถ้าบัวข้าวปลา
ครับที่ผิด เอาเดี๋ยวปักตรงมุม
ครับ
ปลานิล
ปลานิลนะ
อืม แล้วหนึ่งแต้ม ชวับ อ๋อไม่ใช่ปลานิลดิไอ้บัตเตอร์
ปะเตะ
อืมมองบัตเตอร์ห้ากินครับ ไม่ต้องคิดมาก
อย่าซีเรียส
เราซีเรียสเราห้ากิน
นานมาทีครับ
นะ
นี่เลยหนึ่งแต้ม
คอนเซ็ปต์ งับไว้ก่อน สุดท้ายสักไล่ล่าตัวค่อยช่วยซับไปละเอียดต้องผัดเผ็ดนะโอ้อร่อย ปลาพวกนี้
นี่ครับวิธีชาวบ้านครับ เลย
มาแล้วครับ
เบียร์ได้เลย
เบ็ดปักเบ็ดปักเบ็ดปัก
แต้มแรก
แรก
แรกช้อนน้อยคอยรัก
โอ้ย เจ็บปวด
ส่วนในนี้ปลานิลปลาหมอปลาบัตเตอร์ปลาแรด
โอ้โห ลมมิดเลยอะ
<laughs>
เม็ดเละ
หัวไม่ต้องเงานะเอาเกล็ดกับขี้ออกซับรวมกันผัดเผ็ด
ไอช้อนเคลื่อนซี่กินเบ็ดปักตัวเบลเลอเลย
สุดยอดเลย โอ้โห
ใกล้สายเนี้ยขวยที่ที่ห้าวอยู่ข้างฝั่งยังไม่เห็นเลย
<laughs> จะสายโหไม่ไหว หนามมันไส้จริงแต่ว่ามันรก
ตายยังอาจารย์
ฮะ
ตายยัง
ไปเจอนี่ตายแล้ว พันยาอยู่
ครับกินแล้วครับกินแล้วครับ กินตอนพบเพ กินตอนพบเพ ย้อนไปแล้ว
ย้อนไปยัง
ย้อนไปแล้ว
ขอห้านี่
เหมือนปลานิลเลยครับ
อยู่
ครับไม่รู้ปลาอะไร อืมโอ้โหเละ
ถ่ายถ่ายที่โอ๊ต
กิน ช่วงมืดครับ
เบียร์ถ่ายที่โอ๊ต
กินกินช่วงมืดครับ อัดโอ้โห ผ้าดงหญ้า ไว้ที่อะไรวะเนี่ย อยู่ไหนอยู่เนี่ย
ตามสาย
ตัวไม่ใหญ่แต่ติดอ่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้ก็ เช้าวันแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกไปตีเหยื่อปลอมมันก่อนนะครับวันนี้ก็จะเอาเรือออกไปตีเหยื่อปลอมนะครับ เช้านี้ก็อากาศดีเลยครับมีหมอกบางๆครับ อากาศครึ้มๆ ก็เดี๋ยวเรากิน อาหารเช้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวเราออกไปตีปลานะครับสำหรับวันนี้ เข้ากับเข้ากัดแต่ตีนเตะนะเว้ยกบยางเขาไม่กัดนะ ลูกใส่ ลูกข้อง
โดนดิครับ โดนดิครับ นี่เลยครับ ซีซ่าครับ กบซีซ่า นาออสบางกอกฮุกเกอร์ครับ กับงานเคลื่อนสี ครับ นี่เลยแตงไทย กัดแน่นอน จอด กบซีซ่า ชมตัวต่อไปครับ โดนดิครับ
ครับสำหรับทริปนี้ก็ต้องสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับก็ ผลงานก็ปลาลาดดินก็ อ่าทริปนี้ก็ไม่แทบไม่ได้ตัวเลยครับเพราะลากไปทีนึงก็เป็นหมายที่แบบเราไม่ได้อ่อยด้วยครับไปเรามาตกสุ่มๆนะครับเป็น เป็นการใช้ชีวิตในการมาตกปลาตามเกาะของเขื่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็งานเหยื่อปลอมก็ น้ำเนี่ยน้ำน้ำใหม่แทงหญ้าครับแทงหญ้าขึ้นมาเนี่ย ลูกปลาชะโดแว้นเนี่ยเยอะมากแล้วก็ตีไปเนี่ยกัดหลายทีครับเหมือนดังที่ในคลิปที่ดูกันเนี่ยมันจะมีลูกปลาชะโดแว้นเนี่ยรุ่นแบบว่าสามนิ้วเนี่ย เยอะมากนะครับจะตีแล้วมันจะกินพวกกินเสียงตีนเตะนะครับผมคิดว่าถ้าน้ำอยู่ตัวประมาณนี้นะครับพวกปลาช่อนปลาชะโดก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำใหม่ด้วยแหละปลาชะโดมันขึ้นมาพิงใหม่ก็สำหรับที่ทริปที่ผมมาเนี่ยก็อ่าถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามาพักผ่อนนะครับมาพักผ่อนกับบรรยากาศในการใช้ชีวิตในการตกปลาว่า อ่าเรามาเที่ยวเขื่อนอย่างเงี้ยอ่าเราจะมาตกปลาหน้าดินก็ได้อ่า ตีเหยื่อปลอมก็ได้แล้วก็มีการกิจกรรมที่วางเบ็ดปากอ่านะครับเราหาปลาตามชายหญ้าในเวลากลางคืนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมแล้วก็มีการกางเต็นท์ทำกับข้าวกินใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมเพื่อนนะครับในสังคมทีม ทีมงานนะครับก็สำหรับทริปนี้ก็ต้อง จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ ช่องทาง YouTube ของช่องของเราก็ Mohok fishing Channel นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราลงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือฝากกลุ่มตกปลานะครับกลุ่มเมืองกาญจน์บ้านตกปลานะครับกลุ่มครอบครัวเมืองกาญจน์บ้านตกปลานะครับเป็นกลุ่มของ Facebook นะครับก็ เพื่อนๆมีผลงานก็เอาไปฝากไว้ในกลุ่มนั้นได้นะครับมาทุกแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นตกเหยื่อปลอมหน้าดิน บ่อตกอะไรเนี่ยลงได้เลยนะครับก็สุดท้ายนี้พวกเราทีมทีมโมฮอคก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่นะครับทริปหน้า อี พี หน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนนะครับสำหรับทริปนี้ใครมีคำแนะนำอะไรให้พวกเราก็คอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์ YouTube พวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ